มาชุบเปิดนะ
โอ้ยเหรอ
มาจากเชียงใหม่นะ
มาจากเชียงใหม่
จากเชียงใหม่ สาธุสาธุ ให้โชคดีมีความสุขมีความเจริญ โยมโยม ครูบารับอาหารนะไม่ได้รับเงิน ใส่เป็นอาหารได้ไหม เป็นอาหารเจ เป็นอาหารเจ กินได้กินได้ ครูบาฉันเจ ไม่ได้รับเงินนะ ขอให้แข็งแรงนะให้อยู่ดีมีความสุข โอมาโชเปอร์ โอชูเกรนะ ได้แล้วไปไหน ได้แล้ว
เลยนกว่าโอ้
อ๋อ
เอคือ
อ๋อ โอชูเกรนะให้ สาธุสาธุให้อยู่ดีมีความสุขนะแข็งแรงแข็งแรง